เรียนท่านคณบดี ท่านรองคณบดี ท่านคณะกรรมการ กรรมการดำเนินการหลักสูตรคลินิกสุขใจนะคะ แล้วก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่านที่รับชมผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่คณะพยาบาลได้จัดตั้งคลินิกสุขใจขึ้น ภายใต้โครงการดูแลด้านสุขภาพจิตของนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์มชนะคะ
เรียนคณบดี รองคณบดี หัวหน้าสำนัก คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และผู้เข้าร่วมงานเปิดคลินิกสุขใจทุกท่าน ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชาลินีสุวรรณยศ กลุ่มวิชาการพยาบาลจิตเวช เป็นประธานกรรมการคลินิกสุขใจ โดยงานในวันนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้อาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาของคณะพยาบาลศาสตร์ มีความรู้และความเข้าใจในการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ ที่ให้บริการในคลินิกสุขใจนี้
เป็นโอกาสอันดีที่เราได้เปิดตัวในส่วนของคลินิกสุขใจนะครับ เนื่องจากทั้งนโยบายของมหาวิทยาลัย นโยบายของคณะพยาบาลศาสตร์เองนะครับ ที่เราจะต้องดูแลในเรื่องของ mental health ของ นักศึกษานะครับสถานการณ์โควิดทุกท่านคงทราบนะครับว่าเราอยู่กับเทคโนโลยีเกือบตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะมาพบปะสังสรรค์แบบ in person หรือ face to face ก็อาจจะน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงโอกาสเสี่ยง risk ที่จะมาตามมาก็คือในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพจิตนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันจัดตั้งคลินิกตรงส่วนนี้นะครับ ก็คิดว่าในส่วนของการดำเนินการต่างๆ ก็คงจะไปเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับ ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่
เดี๋ยวดูสไลด์
คลินิกนะครับได้ตั้งไว้นะครับทุกประการนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
เออดูสไลด์
ขอฝากประชาสัมพันธ์ให้คณาจารย์และเจ้าหน้าที่นะคะคณะพยาบาลศาสตร์ ช่วยประชาสัมพันธ์ ให้คลินิกสุขใจของเราตามที่ประชาสัมพันธ์ ไปแล้วนะคะ ทั้งใน Facebook นะคะ หรือว่าช่องประชาสัมพันธ์อื่นๆนะคะ สามารถติดตามได้ค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ บุคลากรและนักศึกษาของคณะพยาบาลศาสตร์ทุกท่านนะครับ ก็ผมในฐานะของที่ประธานคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกสุขใจก็คงจะขออนุญาตที่จะมา ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็แจ้งย้ำนะในเรื่องของการดำเนินงานของคลินิกนะครับ จริงแล้วนั้นที่มาก็คือคงเหมือนที่ท่านประธานได้กล่าวรายงานกับคณบดีว่า คลินิกนี้อยู่ภายใต้โครงการ ดูแลด้านจิตใจนักศึกษาพยาบาลนะครับซึ่ง ได้รับการสนับสนุนจากท่านรองคณบดีนะฝ่ายจัดการศึกษาแล้วก็รองคณบดีฝ่ายบัณฑิตศึกษานะครับโดยมีหัวหน้าสำนักนะครับสำนักวิชา หน่วยพัฒนาคุณภาพนักศึกษาหน่วยบัณฑิตแล้วก็หน่วยปริญญาตรีเนี่ยร่วมมือกันในการดำเนินโครงการนะครับแล้วก็คลินิกนี้นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ดำเนินการแล้วก็เริ่ม ดำเนินการในส่วนของการให้บริการตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาเนี่ยนะครับ การดำเนินงานนี้เรามีคณะกรรมการนะครับทั้งหมดสิบห้าท่านด้วยกันนะแล้วก็จะมีวาระการทำงานสองปีนะครับ วาระแรกเนี่ยท่านอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชาลินีสุวรรณยศเนี่ยก็ รับหน้าที่เป็นประธานท่านแรกนะครับก็คือท่านก็มีความเหมาะสมนะครับท่านมีเรียกว่า ดีกรีนะฮะคืออาจารย์ชาลินีเนี่ยนอกจากท่านจะจบปริญญาเอกทางด้านการพยาบาลเนี่ยท่านก็ยัง จบทางด้านจิตวิทยาการปรึกษานะครับจากจุฬาเนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็จะมาเป็นเรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกก็แล้วกันนะฮะแล้วก็จะมีคณะกรรมการจากเกือบทุกกลุ่มวิชาเนี่ยครับ มาช่วยกันทำงานเพื่อนักศึกษาของเรานะครับอันนี้เป็นเฟสแรกนะครับ เฟสที่สองเนี่ยเหมือนที่ท่านคณบดีได้กรุณาให้ข้อแนะนำว่าเราก็น่าจะขยายไปให้บริการกับบุคลากรของคณะด้วยนะครับซึ่ง คิดว่าน่าจะสักระยะหนึ่งนะเราจะทำตรงนี้ก่อนแล้วก็จะดูประเมินผลแล้วก็จะขยายผลไปให้บริการบุคลากรนะครับ ก็คงจะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับที่ผมจะขออนุญาตที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็คงขอประชาสัมพันธ์นะครับ ให้นักศึกษานะฮะทุกหลักสูตรนะครับ โดยประมาณตอนนี้เรามีนักศึกษาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าท่านด้วยกันนะครับตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับทั้งหลักสูตรปกติหลักสูตรนานาชาติแล้วก็รวมทั้งนักเรียนผู้ช่วยพยาบาลด้วยนะครับขอรับบริการได้นะครับในทุกช่องทางตามที่ท่านประธานได้กรุณาให้ข้อมูลไปแล้วนะครับก็คงขออนุญาตได้จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ